สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายยศพัฒน์รัตนมณีอยู่ชั้นศึกษาปีที่ห้าเลขที่สองโรงเรียนวัดเจริญด้วน วันนี้ผมจะมาอ่านหนังสือวรรณคดีลำนำบทที่สามเรื่องวิชาเหมือนสินค้า บางวันชาลีอยากไปโรงเรียน แต่บางวันเขาก็อยากอยู่บ้าน บางครั้งชาลีรู้สึกว่าที่บ้านน่าอยู่กว่าที่โรงเรียนเป็นไหนๆ ที่บ้านมีเกมคอมพิวเตอร์ให้เล่น มีขนมอร่อยๆ ที่แม่เตรียมไว้ให้กิน แต่ที่โรงเรียนของชาลีมีแต่เรียนหนังสือ และต้องทำแบบฝึกหัด แถมยังมีการบ้านต้องกลับมาทำอีกด้วย บางครั้งชาลีไม่อยากทำการบ้าน การบ้านทำให้เขาไม่มีความสุข ไม่เหมือนเล่นเกมคอมพิวเตอร์ หลายวันแล้วที่เขาไม่ได้เล่นเกม ชาลีรู้สึกว่าหากไม่ได้เล่นเกมคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกับขาดบางสิ่งบางอย่างไป เด็กๆควรจะได้เล่นเกมบ้าง ชาลีคิด เล่นเกมสนุกกว่าเรียนหนังสือ เด็กๆเขาเล่นเกมกันทั้งนั้น ชาลีเดินไปเปิดคอมพิวเตอร์ เข้าเว็บไซต์ที่ชอบเข้าไปเล่น สวัสดีจ้ะชาลี ทันทีที่เว็บไซต์เปิดขึ้น ชาลีก็ได้ยินเสียงทักทายที่คุ้นหู ชาลีหัวเสีย เมื่อเห็นเด็กชายผมแกะหน้าทะเล้น แทนที่จะเป็นเกมที่เขาอยากเล่น เข้ามาได้อย่างไร เขาถามอย่างแปลกใจ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะมาหาเธอสักหน่อย แต่เธอก็เข้ามาแล้ว ผมแกะหัวเราะ เธอคงคิดถึงฉันใช่ไหมล่ะ คงอยากมาท่องโลกวรรณคดีกับฉันอีกจริงไหม ไม่ ตอนนี้ฉันอยากจะเล่นเกมเท่านั้น ชาลีรู้สึกหงุดหงิดที่ถูกขัดจังหวะ เด็กชายผมแกะไม่ต่อล้อต่อเถียง แต่ท่องคำประพันธ์ให้ฟังแทน วิชาเหมือนสินค้าอันมีค่าอยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไปจึงจะได้สินค้ามา เสียงของเด็กชายผู้มาจากโลกวรรณคดีดังเจือแจว ชาลีแกล้งทำเป็นหูทวนลม เขายังนั่งเฉยอยู่ กระทั่งผมแกะว่าต่อไปอีก จงตั้งเอากายเจ้าเป็นสำเภาอันโสภา ความเพียรเป็นโยธา แขนซ้ายขวาเป็นเสาใบ เด็กชายนักเล่นเกมคอมพิวเตอร์เงยหน้าขึ้นมาจ้องจอคอมพิวเตอร์อีกครั้ง คราวนี้เขาเห็นเพื่อนจากโลกวรรณคดีส่งยิ้มอ่อนโยนมาให้ชาลียิ้มตอบ ท่าทางแจ่มใสขึ้นกว่าเดิม เธอท่องอะไรให้ฉันฟังอีกล่ะ ผมแกะ เขาถาม ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน มาจากหนังสืออะไรหรือ จากหนังสือแบบเรียนภาษาไทยสมัยก่อน เขาให้นักเรียนท่องเป็นบทอาขยาน ฉันก็เคยท่องจนจำได้ ผมแกะชี้แจง เธอสอนให้ฉันท่องบ้างสิ ชาลีพูด เขาลืมเรื่องเกมคอมพิวเตอร์ไปชั่วขณะ ผมแกะยิ้มพอใจ ภาพของเขาหายไปอีจากจอคอมพิวเตอร์อีกครั้ง ก่อนจะมีภาพเรือสำเภาลำใหญ่ปรากฏขึ้นมาแทน เรือสำเภานั้นกางใบระโยงระยางบนเรือ มีลูกเรืออยู่หลายคน ต่างคนต่างช่วยกันทำงาน เสียงกู้ตะโกนดังโหวกเหวก พวกเขากำลังลำเลียงสินค้าขึ้นบนเรือ มองออกไปรอบๆ เห็นท้องทะเลสีครามกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา นกนางนวลฝูงใหญ่บินล่อนฉวัดเฉวียนไปมาอยู่บนท้องฟ้า ชาลีตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก อีกครั้งหนึ่งที่เด็กชายรู้สึกราวกับว่าหลุดเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆ เขาเห็นเด็กชายผมแกะเล่นอยู่บนเรืออย่างสนุกสนาน แต่คราวนี้เขาไม่ได้เอาม้าก้านกล้วยมาด้วย ขึ้นมาสิชาลี ผมแกะยื่นหน้ามาตะโกนเรียก เรือกำลังจะออกจากท่า เราจะออกเดินทางไกลกันแล้ว เสียงเป่าสัญญาณดังมาจากเรือลำใหญ่ ส่งเสียงเตือนว่าเรือกำลังจะออกจากท่า ลูกเรือกำลังช่วยกันถอดสมอ และกางใบเรือ ชาลีกระโดดตัวลอยขึ้นไปบนเรือลำนั้น ผมแกะรีบวิ่งเข้ามาจูงแขนของชาลีออกไปยืนที่กาบเรือด้านหนึ่ง มองลงไปข้างล่างเห็นคลื่นทยอยเข้ากระแทกลำเรือเป็นระลอกระลอก กลิ่นคาวน้ำเค็มโชยเข้ามาแตะจมูก เราจะไปไหนกันหรือชาลีถามอย่างตื่นเต้น ไปหาวิชา เด็กชายโบราณบอก แต่เราต้องเดินทางไกลและยากลำบาก มีอันตรายไหม ชาลียังไม่มั่นใจ ไม่หรอกจ้ะ ผมแกะพูด การเดินทางไปหาวิชาไม่ใช่สิ่งที่เป็นอันตราย แต่เราต้องมีความเพียร ผมแกะพูดยังไม่ทันจบ เสียงเป่าสัญญาณก็ดังขึ้นอีกครั้งพร้อมๆกับที่ชาลีรู้สึกว่าเรือลำนั้นค่อยๆหันหัวและเคลื่อนออกจากท่าอย่างช้าๆ เธอได้ยินอะไรไหม เด็กชายผมแกะหันมาถาม ไม่ชาลีบอก ลองตั้งใจฟังสิ หากเธอตั้งใจก็จะได้ยินเสียงนั้น ชาลีทำตามที่เพื่อนจากโลกวรรณคดีบอก และแล้วเขารู้สึกคล้ายกับว่าได้ยินเสียงใครบางคนกำลังท่องบทร้อยกรองกองดังมาจากที่ไกลๆ วิชาเหมือนสินค้า วิชาเหมือนสินค้าอันมีค่าอยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไปจึงจะได้สินค้ามา จงตั้งเอากายเจ้าเป็นสำเภาอันโสภา ความเพียรเป็นโยธา แขนซ้ายขวาเป็นเสาใบ นิ้วเป็นสายระยาง สองเท้าต่างสมอใหญ่ ปากเป็นนายงานไป อัชฌาสัยเป็นเสบียง สติเป็นหางเสือถือท้ายเรือไว้ให้เที่ยง ถือไว้อย่าให้เอียงตัดแล่นเลี้ยงข้ามคงคา ปัญญาเป็นกองแก้วส่องดูแถวแนวหินผา เจ้าจงเอาหูตาเป็นล่าตาฟังดูลม ขี้เกียจคือปลาร้ายจะทำลายให้เรือจม เอาใจเป็นปืนคมยิงระดมให้จมไป จึงจะได้สินค้ามาคือวิชาอันพิสมัย จงมั่นมั่นหมายใจอย่าได้ขานการวิชา เสียงท่องบทอาขยานนั้นก้องกังวานไพเราะมีจังหวะและท่วงทำนองน่าฟังชาลีรู้สึกเคลิบเคลิ้มไปกับเสียงนั้น เหมือนว่าเขากำลังนั่งอยู่บนเรือที่กำลังแล่นไปกลางท้องทะเลจริงๆ เด็กชายคิดตามถ้อยคำในบทร้อยกรอง ผู้แต่งเปรียบเทียบการเรียนวิชาว่าเหมือนกับการออกไปหาสินค้ามีค่าที่อยู่ในแดนไกล ต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อจะได้สินค้าเหล่านั้นมา ผู้แต่งยังเปรียบอีกว่าร่างกายของเราเป็นเหมือนเรือสำเภาลำใหญ่ที่มีส่วนต่างๆของร่างกาย เหมือนส่วนประกอบของเรือ และทำให้เรือลำนั้นแล่นไปในท้องทะเลอันกว้างใหญ่ได้ ขี้เกียจคือปลาร้ายจะทำลายให้เรือจม เอาใจเป็นปืนคมยิงระดมให้จมไป นึกถึงบทร้อยกรองท่อนนี้ชาลีก็ยิ้มอย่างเขินๆ เมื่อหันไปมองในจอคอมพิวเตอร์อีกที ก็เห็นผมแกะยืนหน้าทะเล้นยิ้มให้ก่อนแล้ว กำลังคิดอะไรอยู่หรือจ๊ะชาลี ผมแกะถาม ไม่บอก ชาลีตอบ ถึงเธอไม่บอกแต่ฉันก็รู้นะว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ ฉันคิดอะไรหรือชาลีถามย้อนกลับไปบ้าง ไม่บอก ผมแกะพูด ก่อนจะหายกลับไปสู่โลกวรรณคดีของเขาอีกครั้ง ขอบคุณครับ